อ้าว เย้ย หนึ่งแล้ว หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม เอฟซี อ้าว เขาเอิ้นปลาหยังนี่ ปลาโจกบ่
ปลาปากครับ
ปลาปาก โอ้โห เอฟซี เบิ่งแน่ โอ้ หมานอีหลี บ่ต้องห่วงครับ ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดแล้ว มื้อนี้เฮ็ดแล้ว นะ หัน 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 ได้อีกแล้ว เอฟซี โอ้โห ผมบอกแล้ว รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ รุ่นนี้ เห็นยังก็ต้องเอาน้ำใส่ตลอดบ่
น้ำมันหัว
โอ้โห ปลาปากบาน นี่ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เอฟซี มันจะเป็นวิ่งนะครับ อื้อหือ เออ
ตาย
ปลดเลยบ่
ตาย
โอ้ มันจะไม่สดเนาะ ว้าย ว้าย ว้าย
ตายเร็วปลา
อันตัวนี้ อันนอกลูก อันชนิดเดียวกันนะวะ
คนละอันเด้
โอ้ เฮ็ดได้บาดนี้ ปลดเอาจังซี่บ่ ไว้เลยบ่
ครับ
อื้อหือ
น้ำมันหัวเด้
โอ้โห ไปเลยได้ไง อีกบ่ได้ไง อีกแล้ว อีก ต้อง
ต้อง เดียว
ต้องไปอีกกำครับอันนี้ ไปอีกกำอีตุ เอ้ย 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 โอ้ โยมบอกกันเนาะ เป็นเนาะ คุณ ทางมองนั่น
ครับ
โอ้โห สามแต้มแล้วครับ เอฟซี ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เอามาได้ไหม อันนี้มันจะถือนะ ยาย เอามาได้ไหม ตักนะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อือหือ สุดยอด หมานขนาด มื้อนี้นะ พอพ่อแม่อีระบอใหญ่ขึ้นตึกๆ อีกแล้ว โอ้โห อื้อหือ ไม่ผิดหวังครับ เอฟซี ไม่ผิดหวังเลย โอ้ ก้อยแล้วไปตุ
ก้อยแล้วมื้อแลงนี่นะ